เอาละครับกลับมาช่วงโต๊ะรับแขกนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนที่สุดภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้หลายท่านอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะเป็นการประกวดชายงามในกองทัพบกเขามีกันด้วยหรือคำตอบคือมีนะครับและเพิ่งประกวดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด หนุ่มมาดเท่เสน่ห์ทบวันนี้ที่เราต้องเชิญพวกเขามาพูดคุยเพราะว่าหลายคนอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะในกองทัพปกติเห็นทหารใส่เครื่องแบบดูขึงขังทำไมจู่ๆมีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นเพื่ออะไรแน่นอนที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กันพร้อมเพรียงเลยกับบุคคลซึ่งเพิ่งผ่านการประกวดรวมทั้งผู้ที่ควบคุมการประกวดทั้งสี่ท่านอยู่ตรงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับ จะเห็นนะครับว่าบนหน้าอกแต่ละท่านนี่อันนี้เขียนสกรีนข้อความ
นี่ ค่ะ หนุ่มมาดเท่เสน่ห์ทบ
หนุ่มมาดเท่ อ๋อเดี๋ยวแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาพูดถึงรายละเอียดกันเพราะว่าผมก็มองว่ามันก็แปลกนะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ว่าอยู่ๆเห็นทหารขึ้นมาแบบบิดซ้ายบิดขวาเพาะกายปกติเราจะเห็นเขาเรียกอะไรนะประกวดเพาะกายพวกชายงาม
ใช่ อืม
อยู่ๆดันมีทหารมาทำบ้างท่านแรกนะครับที่อยู่ข้างๆผมนี้ท่านเป็นผู้ควบคุมทีมกองทัพภาคที่สองพันโทตระกูลไทยสมัครนะครับแล้วก็ที่ถัดไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ถัดไปก็คือสิบเอกทองใบปิ่นทองนะครับส่วนท่านที่สามพลทหารธนวัฒน์รัตมิชินฤทธิ์นะครับและอีกท่านหนึ่งสุดท้ายข้างๆคุณจิตดีก็คือสิบเอกสงกรานต์ทิมจะโปะนะครับ
ครับ
นี่จะเห็นว่าวันนี้แต่ละท่าน
นี่ ค่ะ
กามเบลเลอร์เลย
ใช่
ผมต้องถามก่อนพอจริงๆสังคมอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเขาเรียกอะไรนะฮะหนุ่มมาดเท่เสน่ห์ทบ พันโทตระกูลมันมันคืออะไรเอาตรงนี้ก่อน
ครับ ก็คือ การประกวดหนุ่มมาดเท่เสน่ห์ทบนะครับก็ตาม
อืม
ดำริของท่านผู้บัญชาการทหารบกนะอยากจะให้
ครับ
กำลังพลในกองทัพเนี่ย
อืม
ได้มีการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายในเรื่องของ
ครับ
มุมมองภาพลักษณ์ที่ดีนะครับว่าเป็นทหารเนี่ย
อืมอืม
ก็ต้องเป็นตัวอย่างในเรื่องของความ สมส่วนนะครับไม่อ้วนไม่
อืม อืม
คือต้องมีความ
สมาร์ท
smart
อ่
อ่
นะครับ
า
า
มีความสวยงามของร่างกายได้บ้าง
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมีการจัดประกวดขึ้นเพื่อเป็นการ ปลุกกระแสนะครับในการรักรักสุขภาพแล้วก็
เออ อ๋อ
รักษา
ครับ
ร่างกายให้มันดูดี
นี่นี่ปีแรกเลยใช่ไหมครับ
นี่เป็นครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเดี๋ยวก่อนวิธีการจัดต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับคือเห็นบอกว่าเอาทุกกองทัพเลยใช่ไหมครับ
ครั้งแรกครับ ก็มีแปดกลุ่มนะครับโดยยึดถือจากแปด
อืม
แปดกลุ่มที่ที่เราใช้ในการจัดกลุ่มแข่งขันกีฬาภายในของกองทัพบก
อืม อืม
นะครับ ก็มีสี่กองทัพภาคแล้วก็มีส่วนกลางส่วน
อืม
อะไรต่างๆรวมแล้วก็แปดกลุ่มเนี่ยมาทำการแข่งขันกัน
ครับ เห็นบอกจริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่เขาประกวดกันเนี่ยเขามีเขาแบ่งเป็นรุ่นน้ำหนักด้วยใช่ไหมครับมีรุ่นไม่เกินหกสิบไม่เกินหกสิบห้า เจ็ดสิบแล้วก็รุ่นน้ำหนักมากกว่าเจ็ดสิบกิโลกรัม
ครับ
เบ็ดเสร็จที่นั่งอยู่กับผมตรงนี้เนี่ยแหละนะครับอันนี้ก็คือคนที่ไปคว้าแชมป์ที่เขาประกวดกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เดี๋ยวลองดูสักนิดนึงนะฮะสิบเอกทองใบอันนี้แชมป์อะไรครับเนี่ย
ครับแชมป์รุ่นหกสิบไม่เกินน้ำหนักไม่เกินหกสิบกิโลกรัมครับ
ไม่เกินหกสิบกิโลกรัมคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะฮะถ้าดูเผินๆที่บอกเฮ้ยมีกล้ามจริงเหรอเพราะดูแบบนี้เนี่ยบางคนอาจยังไม่รู้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมันต้องพิสูจน์เดี๋ยวมันต้องพิสูจน์ท่านถัดมาครับอันนี้พลทหารธนวัฒน์
อืม เออ
ครับ
อันนี้เป็นยังไงฮะได้อะไรมา
ได้ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับรุ่นไม่เกินหกสิบห้ากิโลกรัมครับ
อืม ครับเดี๋ยวก่อนพลทหารนี่พันโทตระกูลนี่ก็ยังเป็นทหารเกณฑ์หรือเปล่าฮะ
เป็นทหารเกณฑ์ครับ
อ๋อก็มีสิทธิ์เข้ามาประกวดเหมือนกัน
อืม อืม
มีครับก็คือในเงื่อนไขแล้วก็กติกาเนี่ยผู้ที่สามารถ
อืม ครับ
เข้าทำการประกวดได้ก็คือเป็นข้าราชการทหาร
อืม
นะครับเป็นลูกจ้าง
ครับ
เป็นพลทหาร
อืม
เป็นนักเรียนนายร้อย
อ
อืม
นะครับพลอาสาสมัครฐานพรานนี่ก็ได้
ืม อืม
ค่ะ
นะครับ
คือมันเหมือนกับกิจกรรมนอกจากจะเขาเรียกอะไรนะสุขภาพพลานามัยแล้วความสามัคคีในกองทัพด้วยเพราะไม่มีการแบ่งเลยอันนี้ทุกส่วนมีสิทธิ์มาร่วมกิจกรรมนี้ได้หมด
ใช่ครับ ครับครับ
อ๋อเดี๋ยวก็เราจะบอกคุณผู้ชมด้วยว่าเพราะไม่ใช่แค่ประกวดอย่างเดียวมันมีอะไรมากกว่านั้นซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการได้คุยกับพันโทตระกูลท่านบอกว่าตอนนี้มันเป็นกระแสซึ่งเด็กวัยรุ่นเขาสนใจมาก
ครับ
ใช่
แล้วนี่แหละมันจะเป็นจุดหนึ่งคุณผู้ชมฮะที่ดึงวัยรุ่นห่างไกลจากอบายมุข
ครับ
อืม
ครับ
แต่อย่างนี้ท่านสุดท้ายสิบเอกสงกรานต์อันนี้เห็นบอกว่าเหรียญทองรุ่นน้ำหนักไม่เกินเจ็ดสิบกิโล
อืมเห็นตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
ครับรุ่นเจ็ดสิบกิโลครับเป็นแชมป์อันดับหนึ่งครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่เห็นตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
อืม ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
เดี๋ยวผมต้องถามก่อนพอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเวลาเขาประกวดกันแน่นอนที่สุดว่ามันจะต้องมีการคัดเลือกเฟ้นกันมา
ครับ
ครับ
ยากไหมฮะแต่กว่าจะได้แต่ละท่านแสดงว่าในกองทัพนี่เขาเล่นเวทอะไรกันอยู่แล้วเหรอฮะ
เป็นความความชอบของแต่ละบุคคลมากกว่า
อืม
นะครับเผอิญในส่วนของกองทัพภาคที่สองเนี่ย
ครับ
เรามีคลับในเรื่องของ
อืม
ของการออกกำลังกายพวกที่ชอบใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานตอนเย็นเนี่ยสี่โมงเย็น
อ่า ครับ
เราก็จะมายกเหล็กแล้วก็คุยกัน
อืม อืมอืมอืม
ก็มีทุกชั้นยศนะครับตั้งแต่พันเอกลงมาจนถึงพลทหาร
ครับ เออ
ครับ แล้วก็ ในเรื่องของการเฟ้นหาของในส่วนของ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 กลุ่มผมเนี่ย
อืม
ก็ จะเห็นเห็นกันอยู่
อ๋อดึงมาจากคนที่เราเห็นในกองทัพภาคที่สอง
ครับ ครับที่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 มาเล่นเล่นกันอยู่เกือบเกือบทุกวันครับครับ
อ๋อที่มาเล่นๆ อ่าเดี๋ยวผมถามก่อนอันนี้กว่าจะฝึกกว่าจะอะไรได้เนี่ยนะฮะมันมันยากไหมเวลาอันนี้เพื่อคนอยากจะเล่นเพาะกายด้วยอ่ะขออนุญาตสักนิดนึงเออมันมันยากไหมถามจริง
เออ ต้องทำยังไงบ้างเออ ทำยังไงบ้าง
ความจริงก็ไม่ยากนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่หลัก ของการเล่นกีฬาชนิดนี้คือ
ครับ
ความมีวินัย
อืม
อืม
มีวินัยในเรื่องการเล่น
อืม
มีวินัยในเรื่องการกิน
อืม
อืม
แล้วก็มีวินัยในเรื่องการพักผ่อน
เดี๋ยวก่อนมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอหมายคนเราบอกโอ๊ยยกแค่ยกยกเวทมันต้องมีวินัยเรื่องการกินการพักผ่อน
การเล่นอีกเออ
ทำไม
ครับสำหรับเรื่องการกินนะครับ
เออ
อาหารที่เรากินเข้าไป
ครับ อืม
มันจะมีอาหารห้าหมู่
อืม
ความสำคัญของอาหารอย่างโปรตีนต้องมาอันดับหนึ่ง
ครับ
คาร์โบไฮเดรตให้พลังงานเป็นอันดับสอง
อืม
เราจะไป กินไขมันเยอะอย่างเช่น
อ๋อ
พวก
คือต้องคุมอาหาร
ควบต้องควบคุมอาหาร
ครับ ครับควบคุมอาหาร
เออ
ครับพูดอย่างนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นผมไม่ให้เสียเวลาขออนุญาตสักนิดนึงผมจะถือไมค์ให้
ค่ะ
คุณจิตดีเขาเห็นมาก่อนก่อนเข้ารายการแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเรียกว่าแทบจะจัดรายการไม่เป็นเลย
อะไรอะไร
ขออนุญาตอันนี้เหรียญทองรุ่นน้ำหนัก
หกสิบ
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 ไม่เกินหกสิบกิโลกรัม
อืม
หนุ่มมาเทศไหนลองเปิดหน่อยสิเห็นบอกว่ามันลำบากลำบนมาก
อ่าลองยืนกันลองยืน
อ่าลองยืนหน่อยครับลองยืนเอายืนอย่างเดียวมันมองไม่เห็นครับต้อง
ถอดเสื้อ
เอาเปิดเลยครับไม่เห็นต้องอายเลย โอ้โห่
นี
โอ้โห
อันนี้เห็นบอกว่าปล่อยตัวแล้วใช่ไหมคะหลังจากแข่งขันปล่อย
อันนี้ประมาณ
อ่า
ตัวแล้ว
สักแค่สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าอันนี้ปล่อยตัวแล้วเหรอครับ
อันนี้ ค่ะ
ครับ
โทษนะฮะนี่ขนาดปล่อยตัว
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนตอนที่ประกวดนี่ผมถามเลยฮะเวลาคนกว่าจะได้มาเป็นแบบนี้ไอ้อย่างเงี้ยเล่นเล่นกี่ปี
ก็เล่นมาประมาณหนึ่งปีครับ
หนึ่งโอ้โหมันขึ้นขนาดนี้เลยเหรอครับ
หนึ่งปีเต็มๆครับ
ครับ
และที่บอกว่ามันต้องมีวินัยมากเพราะอะไรฮะ
มัน หนึ่งคือเราต้องดูจากสรีระของร่างกายก่อนครับว่าว่าไปได้ไหม
อืมอืม อืม
อืม
นะครับส่วน ถ้าไปได้เนี่ยมีความมุ่งหวังในการ
อ๋อ
จะประกวดสักครั้งอย่างอย่างทองใบเนี่ย
อืม
เขาคิดว่าเขาอยากจะขึ้นเวทีสักครั้งหนึ่ง
อืม
แสดงว่าโครงการนี้ต้องแจ้งให้ทหารรู้ล่วงหน้าก่อนถูกไหมฮะเพื่อเตรียมตัวด้วย
ครับก็อยู่ประมาณสักสี่เดือนที่แล้ว
โอ้สี่เดือนแล้วต้องมา
แต่ว่านี้เริ่มเริ่มเล่นก่อนมาแล้วประมาณหนึ่งปีครับ
อ๋อมันก็เลยเหมือนกับมีมีสรีระแบบนี้
อืม
ครับ
อ๋ออ้าวท่านที่สอง
ถอดคนเดียวไม่พอต้องถอดสองคน
ถอดหมดเลยแหละ
ถอดหมดเลย
เพราะ <laughs> คุณจิตดีช่วยรักษาอากัปกิริยาหน่อย
<laughs> ก็จะได้เห็นไงไม่ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดคือจะได้เห็นใช่เพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละน้ำหนัก
จะได้เห็น อันนี้เนี่ยคือเป็นเหมือนกับทหารเกณฑ์ลุกขึ้นยืนเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งสามท่านขออนุญาตพร้อมกันเลย
เอาไหนถือไมค์ให้ ค่ะ ขออนุญาตค่ะ
และไม่ต้องจับผมนะฮะไปจับที่พวกเขาเลย
จับที่พี่ๆเขานะคะ
นี่ตอนเขากำลังถอดเสื้อโอ้โห
อ่ะถอดเลยค่ะ
ถอดเลยครับไม่ต้องเขินครับบนเวทีนี่ต้องใส่กางเกงเขาเรียกใส่เกงในป่ะฮะเวลาผมเห็น
เป็นกางเกงประกวดครับครับครับ
อ๋อกางเกงประกวด
อืม
กางเกงเป็นกางเกงประกวด
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนี่เล่นมานานหรือยังฮะทางด้านของพลทหารธนวัฒน์ขออนุญาตเล่นมานานหรือยังอ่ะส่งไมค์สักนิดหนึ่งครับ
ก็ใช้เวลาเล่นประมาณ เหมือนกับเล่นสะสมมาเรื่อยๆเป็นปีเหมือนกันครับ
อืม เป็นปี
ใช่ครับ
ส่วนโอ้โหโทษนะฮะอันนี้นมผู้ชายอ๋อแหม เดี๋ยวก่อนมันมันโทษนะเขาจะเรียกอะไรอ่ะมันเหมือนกับบังคับกล้ามเนื้อได้
ใช่ครับใช่ครับนี่
อ่า
จริงป่ะ
นี่คือพื้นฐานของการที่
ฝากถือไม้นะฮะอ่า
ชนะเหมือนกันการประกวดนี่คือคนเราต้อง
อ๋อ บังคับได้
บังคับกล้ามเนื้อได้มันถึงจะแสดงออกมาให้เห็นได้
โทษ คุณผู้ชมดูจับตรงนี้ฮะไม่ต้องจับหน้าผมแล้วฮะช่วงนี้นี่โอ้โห
โอ้ อ๋อ
ได้
อย่างนี้เหมือนกัน
ได้
โอ้โห เดี๋ยวก่อนผมถามก่อนพอเห็นแบบนี้เพื่อให้เยาวชนน้องๆหลายๆคนหรือใครที่เขาอยากจะรักสุขภาพกว่าจะมาหุ่นแบบนี้ได้มันต้องฝึกฝนนานไหม
โอ้ ค่ะ
ของผมใช้เวลาสะสมมาสองปีครับว่ามาเอาจริงเอาจังนี่สี่เดือนสุดท้ายตั้งแต่อบรมมาครับ
อืม ครับ
อืม
จริงๆแล้วพันโทตะกูเห็นบอกว่านี่เขาตอนประกวดเนี่ยคือจะใช้คำว่าอะไรนะตอนนี้ตอนประกวดเนี่ยมันหุ่นดีกว่านี้อีกเขาเรียกรีดน้ำหนัก
ครับเมื่อเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วอ่าเป็นการรีดน้ำหนักแล้วก็
อืม
มีการตัดคาร์โบไฮเดรตกับตัดน้ำนะครับเพื่อเพื่อให้เกิดความคมชัดของเส้นกล้ามเนื้อ
อืม ครับ อืม ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเห็นบอกประกวดเนี่ยคือมันต้องดูเลยนะฮะทั้งหน้าอกแผงหน้าอก
ครับ ครับ
ต้องมีไอ้นี่ใช่ไหมฮะเขาเรียกหน้าท้อง
เอ
ซิกแพค่
หรืออะไรฮะ
อก็คือกล้ามเนื้อเนี่ยต้องมีความสมดุลสวยงามและสมดุลกันครับ
เออ อืม ครับ
จะใหญ่ส่วนเดียวส่วนอื่นไม่มีก็
อืม
อืม
ไม่ได้นะครับหน้าขา
ครับ
ค่ะ
อืม
ช่วงช่วงแผ่นหลัง
อืม
นะครับหน้าท้อง
ครับ
อก
อืม
แขนด้านหน้าด้านหลัง
สมดุลกันหมด
คอต้องสมดุลกันหมด
คือนอกจากได้เขาเรียกอะไรนะฮะเวลาออกกำลังแบบนี้คือร่างกายมันก็เรียกว่าเขาเรียกว่าสามารถเวทน้ำหนักได้ทั่วตัว
ครับ
สรีระแล้วก็สุขภาพที่มันไปทั่วตัวเวลาเล่นยกน้ำหนัก
ครับครับครับ
ขออนุญาตหันแผงหลังหน่อยเพราะเวลาประกวดผมจะเห็นเขาจะประกวดดูยังไงฮะแผงหลัง
ก็คือความเต็มครับความเต็มนะครับ
อืม อันนี้เนี่ยคือมันไม่ได้ใส่สีมาถูกไหมฮะ
ของแผ่นหลัง ไม่มีครับไม่ไม่ได้ใส่มา
อ่า ครับ
เราจะเห็นว่า
อืม
เราจะมีปีกนะครับปีก
อืม
ปีกปีกหลังแผ่นหลังเนี่ยรวม
อืม
นะครับด้านปีกด้านใน
ครับ อืม
นะครับปีกรวมปีกด้านนอกนะครับตรงนี้
อืมอ๋อนี่เขาเรียกปีกด้านนอก
ครับครับ
ท่านที่สามเลยอันนี้ตัวใหญ่จะเห็น
อ่ะพี่สงกรานต์
นี่จะชัดมากครับ
อ่า โอ้โห
อือหือ
นี่อ่ะขออนุญาตอ่ะเชิญเลยฮะ
เอาเลย
ลองดันตรงดันแล้วก็ดันไปข้างหน้าครับ
อ๋อ โห
อืม
ดูเห็นไหมครับ
อ๋อ
โอ้โห
ดันไปข้างหน้าโฟกัสอยู่จากข้างบนนะครับ
โอ้โห มันจะอย่างนี้เลยแต่อย่างนี้เวลาประกวดผมถามหน่อยคือผมไม่รู้แต่ผมเห็นเวลาเขาเพาะกายเขาประกวดกันทำไมมันต้องแบบร้องอึดอึดบิดซ้ายบิดขวาเพื่ออะไรฮะอันนี้ผมถามหน่อยเป็นความรู้จริงๆ
ครับ คือ คุณพุทธคือ คือคือจริงๆอยากจะเรียนให้ทราบว่า
เพื่ออะไร เออ
เวลาที่
ครับ
เรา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 อดทนลำบากในการเพาะกล้ามเนื้อแต่ละส่วนขึ้นมาเนี่ย
เออ
ว่ายากแล้ว
ครับ
อืม
แต่ส่วนการนำเสนอบนเวทียิ่งยากกว่า
อ๋อเพราะอะไร
ค่ะ
หนึ่งนาทีบนเวทีมันเหมือนนรกนะ
อืม
เหมือนนรกเลยเหรอครับเวลาเขาประกวดกัน
ครับ สปอตไลท์เนี่ยเป็นไม่รู้กี่วัตต์ต่อกี่วัตต์ขึ้นมาแรงกว่านี้
อืม ตื่นเต้นไหมผมถามตรงนี้ก่อนตื่นเต้นไหมฮะตื่นเต้นไหมขออนุญาตถามตรงนี้ก่อนตื่นเต้นไหมตอนประกวด
เพื่อเพื่อจะให้เห็น
ตื่นเต้นครับ
อายไหม เวลาผู้ชายโทษนะบางทีเขาเรียกกางเกงอะไรนะฮะ
อาย
กางเกงประกวดก็เหมือนกับกางเกงว่ายน้ำ
เออมันเหมือนกับกางเกงว่ายน้ำเหมือนกางเกงอายไหมเวลาขึ้นประกวด
อ่า ครับ
มันอายแค่แว็บแรกครับ
อายแวบ <laughs> อ๋ออันนี้คือด่านแรกและยังไงฮะหลังจากนั้นที่บอกว่าโอ้มันมันค่อนข้างจะเหมือนกับนรกเลยตอนประกวด
อ่าอย่าง ขึ้นไปเนี่ยเราต้องการจะ
อืม
อย่างขั้นขั้นแรกเนี่ยที่ขึ้นไปเนี่ยหนึ่ง กรรมการตัดสินเนี่ยไม่ได้มองแค่ว่าขึ้นมาตอนช่วงเบ่งอย่างเดียว
อ๋อ
ทุกวินาทีบนเวที กรรมการจะดูหมดเพราะนั้นต้อง
อืม
เกร็งทุกส่วนของร่างกายไว้อ่าลองลองลองเกร็งให้ดู
อืม ลองเกรง
ลองเกร็งให้ดูเวลาเนี่ยเวลาเวลาขึ้นขึ้นเวทีอย่างเงี้ยต้องอยู่ในท่านี้ยืนอยู่ตลอดนะ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ
คุณพุทธลองดูได้ว่าคนเรายืนอยู่เนี้ยประมาณสักสามสิบนาทีนะ สามนาทีเพราะว่ากว่าจะจบแต่ละรุ่นอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาที
โอ้โห
นะครับ
อืม
ครับ
ครับแล้วคราวนี้ในช่วงการประกวดแต่ละครั้งเนี่ยอ่ะเอาเอาลองลองปล่อยลองปล่อยนะ
เออ
คราวนี้คราวนี้ ช่วงการประกวดแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีการแสดงท่าบังคับ
อืม อืม
นะครับอย่างของ Athletic Physique เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันห้าท่า
เช่น
ก็คืออ่ะอย่างลองดูนะครับเอาลองดูลองวางไม้ไม้ดูอ่าลองมาวางวางไม้วางไม้
อ่ะ ลองวางใหม่ ลองเอาดนตรีเลยไหมเราเตรียมดนตรีมาเดี๋ยวขอทดสอบเหมือนกับตอนประกวดหน่อยอ่ะทีมงานดนตรีพร้อมนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเวลาเข้าประกวดเดี๋ยวท่าต่างๆเนี่ยจะให้พันโทตระกูลท่านช่วยบอกด้วยแต่เวลาดนตรีเข้าประกวดต้องใช้ดนตรีใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับ
ต้องมีดนตรีแล้วเดี๋ยวลองดูคิดซะว่าตอนนี้กำลังประกวดอยู่นะฮะแม้จะได้แชมป์ก็ตามอ่ะลองขอดนตรีดูหน่อย
ครับครับ อ่าโอเคฮะ นักกีฬาเอาพร้อมด้วยกันสามคนเลยอ่ะสามคนนะเดี๋ยวขอสัก
อ่า
ขอสักสามท่านะครับครับ อ่าอ่าเอา front เอา front front double biceps เนาะเอา front double biceps แล้วก็เอา
อืม
back back นะ back แล้วก็เอาเอา abdominal pike นะอ่ะท่าแรกนะครับ
เออ
ครับ front double biceps up เนี่ยครับต้องมีการเกร็งเพื่อที่บอกว่าการบังคับกล้ามเนื้อคือต้องสามารถ present ออกมาได้
อืม
ครับโชว์ให้เห็น
อืม
นี่ขนาดบอกว่าปล่อยตัวแล้วนะคะทานน้ำ
นะครับ นี่นานนะครับกรรมการจะต้องดูจนครบนะครับ
ทาน
ดูอะไรฮะถ้าอย่างนี้ตอนประกวดดู
ดู ตอนนี้ front ก็คือดูดูดูกล้ามเนื้อ biceps ข้างหน้านะครับ
อืม
ดูกล้ามเนื้อ biceps ข้างหน้านี่คือ front double biceps
อืมอืม
ครับอ้าว down พอครับครับ
อืม
อืม
ครับต่อไปนะครับอ่ายกตัวอย่างครับกลับหลังหันครับ กลับหลังหันื
อ มอืม
นี่เราให้ดู back double biceps นะครับก็คือว่าความสวยงามของปีกกล้ามเนื้อปีกด้านหลังนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อแผ่นหลังนะครับอ่า
อืม
back double biceps up เนี่ยมีการจะมีการเค้นออกมาเห็นไหมครับ
อื
เค้นออกมาแต่ละคนจะมีการเค้นที่ที่แตกต่างกัน
ม อืม
ต้องไป posing หน้ากระจกเพื่อจะดูว่าเราทำไงถึงจะออกมาได้เนี่ย
โอ้โห ครับ คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะฮะเห็นแค่ข้างหลังแต่ข้างหน้านี่คือมันเหมือนกับต้องใช้พลังเค้นออกมา
ใช่ครับ
อืม
เพื่อจะให้มันเขาเรียกอะไรนะฮะขึ้นมาเป็นมัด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 อย่างนี้เลย
ใช่ครับ ครับครับ เนี่ยตอนนี้ก็อึดและทรมานมากนะครับ
ทำไมอะฮะ
ถ้าเขาไม่เป็นก็จะเป็นตะคริวเพราะการ
โอ
อ๋
เกร็งของกล้ามเนื้อ
้
อ
การบีบออกมาเอาพอครับ
เออ
เดี๋ยวจะเป็นตะคริวก่อน
โอ้
เออ
อ่าดูท่าท่าสุดท้าย
อ่ะเชิญฮะท่าอะไร
สามในห้าท่าอันนี้ก็คือเป็นเป็นตัว กล้ามเนื้อท้องนะครับกล้ามเนื้อท้องอันนี้เรียนเรียนให้ทราบก่อนว่าประมาณเหลือแค่
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่า
อ๋อ
โอ
เพราะว่าเพราะว่าเราก็กลับไปทานข้าว
้ นี่ขนาดแค่เหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทานน้ำ ครับครับมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยคมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับสองวันครับสองวัน
ไม่กี่วันเองเลยนะฮะ อ่าไหนดูไหนดูขอดูท่าหน่อยครับ
อ่าต่อไปครับอ่าอ่า อ่าครับ ab ab and tight ครับ
นี่แหละท่าที่ผมมักจะคุ้น
up นี่นะครับนี่มานี่ครับในการประกวด
โอ้โห ขออนุญาตขออนุญาตอันนี้ขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับทั้งหมดกล้ามเนื้อ
โอ้โห
ความสวยงามของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวครับ
โอ้โห
อ่า
นี่เดี๋ยวลองดูนะครับคุณผู้ชมดูโอ้โหมันขึ้นมาเป็นลอนเลยอ่ะ
ยัง
ตอนเกร็งนี่คุมการหายใจยังไงคะอยาก
ก็นี่แหละครับมันเป็น
อื ม
มันก็คือว่าถ้า ถ้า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 คุมไม่ได้ก็หน้ามืด
เดี๋ยวก่อนมันเหนื่อยไหมผมถามนะขออนุญาตผม
เป็นตะคริว
อ้อ
อยากรู้จังเลยเก่งๆมาทั้งหมดจริงๆมันเหนื่อยไหมเนี่ย
เออ
เหนื่อยนะครับ
เหนื่อย
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
มันต้องคอยหายใจแบบ
เหนื่อยมากต้องคอย
อ่ะขออนุญาตต้องยังไง
ค่อยๆหายใจ
ครับต้องหายใจออกครับหายใจออกให้หมดแล้วก็ ไม่ออกแล้วก็
รีดลงมา
อ๋อหายใจออกแล้วก็ลงมา
อืม ค่ะ
ครับกั้นใจไว้เลย
รีดลงมา
อืม
รีดลงมาเออเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแบบนี้โอ้กว่าจะได้แบบนี้มันก็ต้องใช้เวลาแต่สิ่งที่มันได้กลับมาผมถามก่อนเวลาคนเขาเพาะกายกันสิ่งที่มันได้กลับมาคืออะไรฮะ
ครับ ครับ
ที่ได้กลับมาสุขภาพแน่นอน
สุขภาพครับ
มันเท่ด้วยแบบเวลาใส่เครื่องแบบ
โอ้เท่ครับก็
อืม
มีความมั่นใจมากขึ้นครับไปที่ไหนก็มีแต่คน
เออ
มองเยอะแยะครับก็ดูเท่ดู
อืม
smart
อืมจริงป่ะเขาบอกคนเพาะกายปกติเวลาอยู่บ้านหรืออยู่ข้างนอกมันชอบถอดเสื้อกันตลอดเลยจริงไหม
ครับ จริงครับแล้วก็ชอบชอบมองกระจกครับชอบหากระจกส่องมอง
<laughs>
คือจะภูมิใจ
มุมข้างตลอด
อ๋อ
ไหมคะ
ครับภูมิใจครับ
ครับ
มันภูมิใจ
อืม
คือคือมันบางที
เออ
บางทีเราเราเราเล่นเราไม่ใช่แค่นับหนึ่งถึงสิบบางทีมันจะต่อไปถึงสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อืมอืม
ค่ะ
อืม
เช่น เราคิดว่าสวยแล้ว
อืม
สวยแล้วมาดูทีเอ้ยยังขาดตัวนี้อีกสักนิดนึง
อืม
ก็เดี๋ยวนี้เราไปเติมนะ
ครับแต่นี้ผมพูดถึงเรื่องสุขภาพเลยมันมีอันนึงจริงหรือเปล่าฮะอ่ะเดี๋ยวลองถามท่านนี้ดูบ้างจริงหรือเปล่าที่เขาบอกเวลาคนเล่นกล้ามสมมติอยากสวยมากไปฉีดพวกสเตียรอยด์ป่ะฮะที่หรือกินยาเสริมเพื่อเอาให้มันอย่างนี้อันนี้อันตรายไหมผมถามก่อน
ก็จะเป็น ครับ ก็อันตราย
อันตราย
อันตรายครับ
จริงๆเวลาคนเขาเล่นแบบนี้ต้องต้องกินยงกินยาอะไรไหมผมถามหน่อย
เป็นอาหารเสริม
ก็หลักๆก็จะมีพวกอาหารหลักห้าหมู่นะครับ
อืม อืม
เน้นเนื้อไก่ กับไข่แล้วก็จะมีเวย์โปรตีนเสริม
อืม ครับ
ครับเป็นอาหารเสริมสำหรับนักเพาะกาย
อืม คือจริงๆเขาบอกว่ากินข้าวก็กินได้น้อยมากโดยเฉพาะคุณผู้ชมจะเห็นนะว่าเวลาเขาเพาะกายเขาเรียกว่าเฮ้ยคนมีกล้ามแล้วขึ้นเวทีแล้วแข่งได้เลยเขาบอกกินข้าววันละสองคำเองเหรอครับ
ก็ในในถึงถึงความที่เราจะต้อง
อืม
รับคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเนี่ย คือคุณคุณพุทธลองนึกดูนะครับว่าการที่คนเราเรารับประทานอาหารเข้าไปสามมื้อเนี่ย
อืม
ทานมื้อเช้าจานหนึ่งข้าวจานหนึ่งกลางวันจานหนึ่งเย็นจานหนึ่งเนี่ยจริงๆเราใช้แค่
อืม
ประมาณแค่มื้อละประมาณสักไม่ถึงครึ่งจานนะครับ
อืม
อืม
ก็คือข้าวประมาณสักไม่เกินเจ็ดช้อนต่อมื้อ
ครับ
คราวนี้มันเกินมาเนี่ยมันก็จะไปรวมอยู่ในร่างกาย
อืม อืม
แทนที่ร่างกายเนี่ยมันจะเอาเวลามาใช้ในการรับโปรตีนเข้าไป
อืม
ฟีดให้กับกล้ามเนื้อให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันต้องไปทำการต่อต้านกำจัด
ครับ อืมส่วนอ่า
คาร์โบไฮเดรตที่มันจะกลายเป็นไขมัน
ครับ
ซึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นจากแป้งเป็นน้ำตาลใช่ไหมฮะ
อืม
และจากน้ำตาลก็จะเป็นไขมันอีกทีเพราะฉะนั้น เราก็พยายามตัดเอาเฉพาะจำเป็นเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตมีความจำเป็นในเรื่องของการที่จะไปทำให้สมองเราเนี่ยมีการสั่งการดีขึ้นเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายมันจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม ครับ อืม
การพักผ่อนก็สำคัญครับนอนน้อยจะอ้วน
อ๋อเหรอฮะ
ครับถึงคุณเป็นคนไม่ไม่ออกกำลังกายเลยนะครับ
เออ ไอ้อย่างผมเป็นคนนอนน้อยมีโอกาสจะอ้วนเลย
มีการทานอาหารเท่ากัน ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งคือ
ทำไมมันมีผลไง
การเผาผลาญของร่างกายเราเนะ
อืม
มันมีทั้งการเผาผลาญเวลานอนก็คือการใช้เมตาบอลิซึม
อืม อืม
ถ้านอนน้อยดื่มสุรา อดนอน
อืม
นะครับเมตาบอลิซึมก็ทำงานได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ยิ่งอายุมากขึ้นมากขึ้นอย่างผมเนี่ยสี่สิบแล้วเนี่ย
ครับ อืมอืม
ก็ต้องยิ่งดูแลตัวเองมากขึ้นพักผ่อนให้มากขึ้นเพราะไม่งั้น
ครับ
จะอ้วนไปเอง
อืมคือกำลังจะบอกว่าที่คุณผู้ชมเห็นมาทั้งหมดเนี่ยที่เราคุยกันเพื่อกำลังจะบอกว่าการเพาะกายการเล่นเวทเล่นกล้ามจริงแล้วได้ทุกอายุทุกรุ่น
ครับ
ที่สำคัญคือมันคือการดูแลสุขภาพตัวเองทั้งหมดให้สุขภาพแข็งแรงมันมีอันนึงถ้าพูดมาแล้วไม่ถามว่าคงจะกระไรอยู่นะครับเพราะที่เอาทั้งสามท่านมาโชว์ให้คุณผู้ชมดูกำลังจะบอกว่ามันเป็นกระแสที่เด็กวัยรุ่นหลายๆคน
ใช่ครับ
เขาสนใจมาก
ครับ
ในการที่จะมาเพาะกายแบบนี้เห็นบอกว่าอย่างที่กองทัพภาคที่สองเด็กมัธยมคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะเห็นบอกสนใจมากตอนนี้
ครับ
เด็กเปลี่ยนจากที่ชอบไปเที่ยวกันหันกลับมาเล่นกีฬา
ครับ
ทำไมฮะเป็นยังไงเนี่ยเล่าให้ผมฟังหน่อย
ก็คือเอ่อเรามีเรามีคลับที่เป็นยิมของ
อืม
ที่ใช้ใช้พื้นที่ของสนามสนามกีฬาของค่ายสุรานารี
ครับ
นะครับเปิดเป็นห้องยิมโดยโดยอาจารย์ท่านหนึ่งคืออาจารย์นิรันดร์อุตมัง
อืม
นะครับท่านเป็นอาจารย์โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย
ครับ
ก็ มีการเชิญชวนเด็กนักเรียนมาออกกำลังกายก็จะมีทหารอย่างพวกผมเนี่ยไปด้วยทุกเย็น
อืม อืม
ก็ไปเจอกันก็อย่างที่ ทราบอะครับว่า อะไรที่ว่ามันสามารถจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนได้เนี่ยคนเขาจะทำตามเราใช่ไหมครับ
อืม ครับ
บางทีพวกเราก็จะไปชุดเครื่องแบบกัน
ค่ะ
อืม
อย่างผมผมก็จะไปชุดอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไปให้ เหมือนกับเรียกลูกค้าว่างั้นแหละ
เออ
ครับก็เป็นการเชิญชวนครับน้องนักเรียนมัธยมมาก็จะมี
พอเขาเห็นเขาก็คงแบบถ้าเป็นผมเห็นบอกเฮ้ยหุ่นพี่ดีเขาก็จะเริ่มมาสนใจแล้ว
ครับ ครับ ก็จะมีพวกน้องๆพวกเนี้ยเชิญชวนเอาน้องมาเลยยกอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะช่วยเซฟให้
เออ อันนี้คือให้เด็กได้เล่นได้เล่นได้เล่นฟรีเลย
ครับครับ
อ๋อมันเป็นกิจกรรมซึ่งเปิดให้เขาได้เข้ามาฟรีเลย
ครับครับครับ
ทำใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์ด้วย
ใช่ก็มาเห็นหุ่นดีอยากหุ่นดีบ้าง
อืม
มายกทุกเย็นแทนที่ว่าจะเอาเวลาไปทำอะไรที่มัน
อืม เออ
ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับครับ
ครับเพราะฉะนั้นโครงการที่ปรากฏขึ้นคือไม่ใช่เฉพาะแค่กองทัพแล้วตอนนี้มันก็เหมือนกับต่อยอดทำให้หลายๆคนเชื่อว่าวันนี้ทุกคนที่ดูอยู่ผู้ชายหลายๆคนอาจจะบอกเอออยากอยากจะทำอย่างนี้บ้าง
ครับ
ต่อไปนี้ถ้าเกิดสมมติมันเกิดกระแสคนบอกอุ้ยทำไมกองทัพไม่ไม่สอนชาวบ้านให้แบบหุ่นดีอย่างนี้บ้างมันมีแนวคิดไหมผมถามหน่อยอ้าว
ก็ อ่าก็ก็อย่างนี้มันคือคือคิดว่าเป็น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 การ
เป็นจุดประกาย
เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับครับ
เริ่มต้นก่อนปีนี้เริ่มต้นก่อนให้สังคมได้เห็นว่า
ครับ ครับ
ถ้าอยากจะสุขภาพดีและหุ่นดีจริงๆมันทำได้
ครับ
โดยดูจากทหารซึ่งภารกิจจริงเขาก็เยอะอยู่แล้วนะครับแต่เขายังเนี่ยแหละสามารถดูแลสุขภาพตัวเองได้เหมือนกันถ้าใครที่ดูรายการอยู่บอกเฮ้ยมันไม่มีเวลาจริงๆถ้ามีเวลาจริงๆเนี่ยมันสามารถสละเวลาทำให้หุ่นออกมาแบบนี้ได้
ครับ ครับ
ทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ทำได้
ทำได้ทำได้
อ่ะท่านที่สอง ช่วยฝากอะไรสักนิดนึงฮะว่าที่เราเล่นมาทั้งหมด ถึงแม้ไม่ได้รางวัลแต่เราได้อะไร
พูดถึงมันได้ความภูมิใจกับตัวเองด้วยนะครับว่า
อืม
คือเรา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 มีวินัยกับตัวเองเพราะเพราะว่ากีฬากีฬาประเภทนี้เป็นกีฬาแข่งกับตัวเองครับแข่งแข่งกับใจตัวเองด้วยแข่งกับ
อื ม อืมอืม
ความอดทนของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออจริง ถ้าอยากจะกินเยอะบางทีมันต้องคุมตัวเองแล้วเฮ้ยไม่ได้ถ้าเราอยากหุ่นดี
ใช่ครับ ใช่
ต้องมีวินัยอ๋อมันสอนเรื่องวินัย
ใช่ครับมันต้องมีวินัยใช่ครับ
ครับ
สอนอะไรเราบ้างครับ
ก็หนึ่งสอนในเรื่องวินัยนะครับ ก็ จะเป็นเรื่องเวลา
อืม
ครับ เวลานี่ก็สำคัญนะในการเล่น อย่างน้อยก็ต้องสี่สิบห้า
อืม
นาที อย่างไม่ได้อะไรเลยครับ
อืม ครับต้องเล่นทุกวันไหม
ไม่จำเป็นต้องทุกวันครับ อาจจะเป็นวันเว้นวันก็ได้สำหรับบางคนที่ไม่มีเวลาอาจจะวันเว้นวันก็ได้หรือว่าก่อนนอนก็ได้
อืม ครับ อืมครับ
ครับ หรือว่าตื่นเช้าก็ได้ก่อนไปทำงานอะไร
อืม
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ซิทอัพวันละกี่ทีกว่าจะได้หุ่นอย่างนี้อันนี้หลายคนบอกว่าผู้ชายคงอยากรู้ซิทอัพกี่ทีวิดพื้นกี่ทีถามจริง
เออ
ในส่วนตัวของผมนะครับ ก็ผมจะเช้ากลางวันเย็น
ๆอืม
ครับเนื่องว่าเวลาเวลาว่าง
กี่ทีกี่ที
ตื่น ก็ ห้าสิบทีพักหนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็
โอ้
อืม
ห้าสิบทีพักหนึ่งครั้ง
ครับ
ครับ แล้วก็กลางวันแล้วก็ก่อนนอนประมาณนี้
อืม
ค่ะ
ครับ
นี่คือการสอนเรื่องวินัยด้วย
ครับ
วินัยรับผิดชอบกับตัวเอง
โกโกหกโกหกใครไม่ได้ด้วย
อืม
อย่างเช่นบางคนบอกว่าเฮ้ยผมไปออกกำลังกายมา
อืม
อันนี้บอกว่าเฮ้ยผมไป weight training มาเฮ้ยทำไม
เออ
คุณคุณไม่คุณไม่ผอมลงไม่อะไรเลย
เออ ครับอืม
มันมันหลอกไม่ได้และอย่างหนึ่งเราหลอกตัวเราเองไม่ได้ทุกครั้งที่เราถอดเสื้ออาบน้ำหน้ากระจกเนี่ย
อ่า อืม
เราหลอกตัวเองไม่ได้ว่า
ครับ
เราไปออกกำลังกายมา
อืมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เอามาให้คุณผู้ชมดูเพื่อเหมือนกับเป็นการเรียกว่า
อืม
ให้กำลังใจผู้ชายหลายๆคนด้วยเพื่อที่อยากจะสุขภาพดีแล้วหุ่นแบบนี้มันทำได้คุณมีวินัยควบคุมอาหารแล้วก็ที่ได้กลับมาคือสุขภาพที่ดีด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ที่มาร่วมรายการขอบพระคุณครับ
ครับ ครับขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่
และผมจะพั
ขอบพระคุณครับ
ะ
กเบรกนี้ไปด้วยขอดนตรีอีกสักรอบแล้วทำเหมือนกับประกวดสั้นๆให้ผมดูหน่อยคนดูจะได้เห็นตอนประกวดแบบอึส
เอาวางใหม่
ต้องส่งเสียงด้วยนะต้องส่งเสียงด้วย
นี่เดี๋ยวนะต้องดูต้องดูลีลาพี่คนนี้นะเห็นแชร์ไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะทำเป็นเล่นไป
ถูกต้องตอนนี้กำลังดังหมดเลยอ้าว
ดัง
ใช่
ขอดนตรีแล้วก็เดี๋ยวให้เขาลาไปหน่อยฮะอ้าวลอง
หมูหมูหมูดังมากตอนนี้อ่าอ่า
ค่ะ
ดูฮะ
หมูหมูหมูลองเอาดู
อ้าวเชิญเลยฮะ
อ่าโพสโพสดาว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 โพ
เอาดนตรีมาเลย
อ่ะเชิญค่ะ
สดาวครับ